เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นหนึ่งเขื่อนดินที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และก็มีความสำคัญทางด้านการจัดการน้ำในภาคกลางของประเทศไทยครับ นอกจากบทบาททางวิศวกรรมและเศรษฐกิจแล้ว เขื่อนแห่งนี้ก็ยังแฝงไปด้วยเรื่องเล่าลึกลับ และตำนานที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อในอดีต โดยเฉพาะตำนานเกี่ยวกับการเซ่นสังเวยมนุษย์ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่สะท้อนความกลัว และความหวาดระแวงของผู้คน และหลังการสร้างเขื่อนนั่นเองครับ ถ้าหากคุณชอบเรื่องราวลึกลับ ปริศนาที่น่าค้นหา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาเสนอกัน ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปติดตามกันเลยครับ ตำนานการสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เป็นตำนานที่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและความเชื่อท้องถิ่น ที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับ เรื่องราวนี้ไม่เป็นเพียงแค่นิทานพื้นบ้านที่สร้างความน่าสนใจเท่านั้น ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ความเคารพต่อวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้คนเชื่อว่าสิงสถิตในสถานที่แห่งนี้ เรื่องราวต่อไปนี้จะได้นำเสนอเกี่ยวกับประวัติ ความสำคัญของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตลอดจนจุดเริ่มต้นของตำนาน พิธีกรรมความเชื่อของชาวบ้าน เหตุการณ์ลี้ลับที่เกิดขึ้น รวมถึงมุมมองทางวิชาการนะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตั้งอยู่บริเวณบ้านแก่งเกต อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี เริ่มก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2537 แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2542 และทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2542 เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสครองราชย์ครบ 50 ปี โดยมีชื่อว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งแปลว่าเขื่อนที่ให้ความอุดมสมบูรณ์แก่แม่น้ำป่าสัก เขื่อนแห่งนี้เป็นเขื่อนดินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยมีความยาวของสันเขื่อนประมาณ 4,860 เมตรนะครับ และความสูง 36.5 เมตร ตัวเขื่อนกักเก็บน้ำจากแม่น้ำป่าสัก ซึ่งเป็นแม่น้ำสำคัญของภาคกลาง ช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมลุ่มน้ำเจ้าพระยา และเพิ่มประสิทธิภาพการชลประทานให้กับพื้นที่เพาะปลูกในหลายจังหวัดของภาคกลางนะครับ นอกจากนี้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ยังมีบทบาทในด้านการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำ และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ สะพานรถไฟลอยน้ำกลางอ่างเก็บน้ำ กลายเป็นจุดถ่ายภาพยอดนิยม โดยเฉพาะฤดูฝน น้ำเต็มเขื่อนที่เห็นภาพงดงามจับใจผู้พบเห็น ตำนานเกี่ยวกับการเซ่นสังเวยมนุษย์ ที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั้น เริ่มแพร่กระจายในหมู่บ้านและคนงานก่อสร้างในช่วงปีพุทธศักราช 2538 เมื่อมีการรายงานว่ามีการเกิดอุบัติเหตุแปลกๆและการเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุหลายกรณี จากทั้งเครื่องจักรพังโดยไม่ทราบสาเหตุหรือคนงานจมน้ำเสียชีวิตในบริเวณที่ไม่ควรเกิดเหตุ เรื่องราวเริ่มทวีความเข้มข้นเมื่อมีการพูดถึงเสียงที่ได้ยินยามค่ำคืนไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องไห้เสียงกรีดร้องเสียงกระซิบใกล้หูของคนที่อยู่เวรดึก บางคนถึงขั้นลาออก เหตุการณ์เหล่านี้เริ่มทำให้เกิดความเชื่อว่า ดวงวิญญาณของผู้ที่ถูกบังคับให้สังเวยกำลังเรียกร้องสิ่งที่ควรได้รับ จากนั้นไม่นานนะครับความเชื่อโบราณการเซ่นบูชาเพื่อแลกความมั่นคงของสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาในหมู่ผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่และเชื่อกันว่าเขื่อนที่ใหญ่ระดับนี้ ต้องมีของแลก คือชีวิตมนุษย์อย่างน้อยหนึ่งคน เพื่อให้เขื่อนยืนยงมั่นคง และไม่เกิดอาเพศหรือภัยธรรมชาติภายหลัง ตำนานเริ่มแพร่กระจายรวดเร็วจากคนงานสู่ชาวบ้านสู่สื่อท้องถิ่น แม้ทางการจะปฏิเสธแต่เรื่องเล่าก็ไม่เคยจางหายไปจากผู้คนในวัฒนธรรมไทยโบราณโดยเฉพาะในภาคกลางมีความเชื่อกันว่าการสร้างสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่เช่นสะพานวัดหรือเขื่อนจำเป็นต้องบวงสรวงเจ้าที่หรือแม้กระทั่งเซ่นสังเวยวิญญาณเพื่อให้การก่อสร้างนั้นราบรื่นและก็ปลอดภัย ซึ่งพิธีกรรมนี้เป็นมรดกความเชื่อที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนในพื้นที่รอบเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ชาวบ้านบางกลุ่มยังคงยึดถือพิธีกรรมโบราณ เช่นการจุดธูปบอกกล่าวต่อเจ้าแม่คงคาหรือวิญญาณเจ้าที่ ก่อนเริ่มงาน บางหมู่บ้านจะมีหมอทรงหรือร่างทรง ที่เชิญวิญญาณเจ้าป่าเจ้าเขาเพื่อขออนุญาตและดูฤกษ์ในการวางเสาเข็มหรือขุดเจาะดิน นอกจากนั้นนะครับยังมีความเชื่อว่า หากในช่วงก่อสร้างมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นติดต่อกันก็อาจทำพิธีปลอบวิญญาณหรือบางแห่งเรียกว่าเซ่นผีบอก โดยจะมีการจัดของเซ่นไหว้ ไม่ว่าจะเป็นหัวหมูเหล้า ข้าวต้มมัดและสิ่งของของผู้ตาย หรือแม้แต่ทำศาลเพียงตาให้กับดวงวิญญาณได้สถิตอย่างสงบ พิธีกรรมเหล่านี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อแต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติดินแดนกับวิญญาณ และความหวาดกลัวต่อสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลตามหลักวิทยาศาสตร์ ในบางพื้นที่ชาวบ้านยังเล่าว่าถ้าไม่ได้ทำพิธีตามครูบาอาจารย์เขื่อนจะไม่มั่นคงและเกิดของตกของหลุดตามมา ระหว่างปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2542 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการก่อสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีเหตุการณ์ลึกลับเกิดขึ้นบ่อยครั้งในหมู่คนงานและชาวบ้านพื้นที่ใกล้เคียง มีเรื่องหนึ่งที่เล่ากันมากที่สุดนะครับคือเสียงร้องไห้ที่ดังมาจากอ่างเก็บน้ำเดิม ทั้งที่ยังไม่มีการกักเก็บน้ำหลายคนยืนยันว่าเสียงนั้น ฟังดูคล้ายผู้หญิงร้องสะอื้นในยามค่ำคืนและมักจะได้ยินซ้ำในบริเวณเดียวกัน อีกเหตุการณ์ที่สร้างความหวาดกลัวนั่นก็คือคนงานที่พลัดตกจากเขื่อนเสียชีวิต โดยไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์แต่กลับมีเสียงเล่าอ้างว่าเหมือนมีเงาดำมาผลักบางคนก็เห็นเงาคนยืนอยู่บนสันเขื่อนทั้งที่บริเวณนั้นถูกปิดไว้ไม่ให้ใครสามารถเข้าไปได้ ยังมีเรื่องของเครื่องจักรที่จู่ๆก็หยุดทำงานโดยไร้สาเหตุ ทั้งที่เพิ่งผ่านการตรวจสอบ และมักจะหยุดตรงบริเวณที่เดิมซ้ำๆราวกับมีอะไรบางอย่างไม่ให้ทำในจุดนั้น คนงานเริ่มเชื่อว่าสิ่งลี้ลับคอยขัดขวางเพราะไม่มีการเซ่นไหว้ตามความเชื่อของท้องถิ่น ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เขื่อนบางคนอ้างว่าเคยฝันเห็นผู้หญิงในชุดไทยร้องไห้และพูดว่าฉันไม่ได้เลือกที่จะมาอยู่ที่นี่ก่อนจะสะดุ้งตื่นกลางดึก เหตุการณ์เหล่านี้นะครับทำให้บางช่วงต้องหยุดการก่อสร้างชั่วคราวเพื่อทำพิธีขอขมาและบูชาวิญญาณตามคำแนะนำของร่างทรง แม้ไม่มีหลักฐานยืนยันทางวิทยาศาสตร์แต่เรื่องเล่านี้กลับฝังแน่นอยู่ในใจของผู้คนจำนวนมากและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานสังเวยมนุษย์ ที่ยังคงถูกกล่าวถึงมาจนถึงปัจจุบัน แม้ว่าเวลาจะผ่านมานานกว่า2 ทศวรรษ แต่เรื่องเล่าเกี่ยวกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ยังคงไม่เลือนหาย โดยเฉพาะคนในกลุ่มชาวบ้านรุ่นเก่าที่อาศัยอยู่ใกล้แนวเขื่อน ชื่อของตาน้อยชายชราวัย 80 ในฐานะผู้เห็นกับตาเหตุการณ์ประหลาดในช่วงการก่อสร้างตาน้อยเล่าว่าตอนนั้นมีคนงานที่ยังหนุ่มยังแน่นจู่ๆก็โดดน้ำตายโดยไม่มีใครเข้าใจว่าทำไม เขาไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่มีเรื่องทะเลาะ ไม่มีอาการซึมเศร้า วันนั้นเขาเพียงยืนอยู่นิ่งๆอยู่ริมอ่าง แล้วก็ก้าวลงไป เหมือนมีอะไรเรียก หรือดึงเขาลงไป หญิงชราคนหนึ่งชื่อยายแสงก็เล่าว่า ทุกวันพระในช่วงกลางคืน จะได้ยินเสียงคนเดินลากโซ่บนทางสันเขื่อนทั้งที่ไม่มีใครขึ้นไปได้ในเวลานั้น และเสียงมันก็ดังใกล้มาก ทั้งที่บ้านยายอยู่ห่างจากเขื่อนเกือบ1 กิโลเมตร เธอยังเล่าต่ออีกว่าบางคืนยังมีคนมาเคาะประตูบ้าน แล้วก็หายไป มีอีกเรื่องเล่าหนึ่งจากชาวบ้านที่เคยหาปลาใกล้เขื่อน เขาเล่าว่าขณะที่พายเรืออยู่ในช่วงกลางคืน จู่ๆก็รู้สึกหนาวผิดปกติ แล้วก็เห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ท้ายเรือ ทั้งที่ตนมาเพียงลำพัง เมื่อหันกลับไปมองก็ไม่พบใคร แต่พอกลับไปถึงฝั่ง เรือมีรอยนิ้วมือเปียกเต็มไปหมด เรื่องเล่าเหล่านี้เป็นเพียงภาพหลอน หรือจินตนาการของผู้เผชิญเหตุการณ์ในยามค่ำคืน แต่สำหรับคนในพื้นที่มันคือความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ และยิ่งทำให้ตำนานการเซ่นสังเวยมนุษย์ ฝังรากลึกอยู่ในความเชื่อของผู้คนมากยิ่งกว่าเดิมนะครับ แม้ตำนานการเซ่นสังเวยมนุษย์ จะดูฟังเหนือธรรมชาติ แต่นักจิตวิทยาและนักมนุษยวิทยาหลายคนกลับมองว่าเรื่องเล่านี้อาจเกิดจากความกลัวที่ไม่สามารถจัดการได้ ซึ่งแปลงเป็นเรื่องราวลี้ลับ เพื่อให้คนเข้าใจเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผล ในช่วงการก่อสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ ย่อมมีความเครียดที่เกิดขึ้นกับคนงาน ชาวบ้าน และเจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะในกรณีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ที่มีการเวียนคืนพื้นที่ที่อยู่อาศัยจำนวนมาก ทำให้เกิดความสูญเสียทั้งทางด้านจิตใจ และก็วัฒนธรรม ความไม่พอใจถูกแปลเปลี่ยนเป็นเรื่องเล่าเชิงสัญลักษณ์ เช่นการต้องการชีวิตมนุษย์ หรือมีเจ้าที่ไม่พอใจ จิตแพทย์บางท่านก็ได้อธิบายนะครับว่า เสียงหรือภาพหลอนที่คนได้ยินได้เห็น อาจเป็นผลมาจากความเครียด ความเหนื่อยล้า หรือความรู้สึกผิด เช่นเห็นเพื่อนร่วมงานเสียชีวิต แต่ไม่สามารถช่วยเหลือได้ทัน เมื่อสมองไม่สามารถรับมือกับเหตุการณ์รุนแรง จึงสร้างคำอธิบายแบบเหนือธรรมชาติมาแทน นอกจากนี้สังคมไทยเอง ก็เป็นสังคมที่มีรากลึกในเรื่องผี วิญญาณ และการบวงสรวง ทำให้เรื่องเล่าเกี่ยวกับการเซ่นสังเวย มีพลังทางสังคมในตัวของมัน และถูกใช้เพื่อควบคุมพฤติกรรม เช่นการบอกให้เคารพสถานที่ การไม่ลบหลู่ และไม่ทำสิ่งที่ขัดต่อความเชื่อของชุมชน เมื่อตำนานถูกเล่าซ้ำมากพอ ก็กลายเป็นความจริงทางสังคมที่ผู้คนรับรู้ร่วมกัน แม้ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รับรอง แต่แรงศรัทธาและความเชื่อ กลับสามารถเปลี่ยนสิ่งที่กลัว กลายเป็นเรื่องเล่าที่ฝังรากลึก ไม่ต่างจากประวัติศาสตร์จริง แม้เวลาผ่านไปหลายสิบปี ตำนานความเชื่อเกี่ยวกับการเซ่นสังเวยมนุษย์ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ก็ยังคงหลงเหลือและฝังรากลึกในจิตใจของชาวบ้าน และผู้คนที่มีความเกี่ยวข้องกับพื้นที่อย่างไม่จางหาย ชาวบ้านบางกลุ่มก็ยังคงปฏิบัติตามพิธีกรรมดั้งเดิม เช่นการบูชาเจ้าที่อย่างสม่ำเสมอ การจัดงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณผู้ล่วงลับ และการปฏิบัติตนด้วยความระมัดระวังเมื่ออยู่บริเวณเขื่อน นักท่องเที่ยวบางรายเดินทางมายังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ก็เล่าเรื่องประสบการณ์ลี้ลับ เช่นการได้ยินเสียงแปลกๆ หรือความรู้สึกมีอะไรบางอย่างเฝ้ามองในยามค่ำคืน ซึ่งสร้างบรรยากาศลึกลับ และดึงดูดความสนใจให้กับสถานที่ ภาครัฐและองค์กรท้องถิ่นบางแห่งยังสนับสนุนการจัดพิธีและประเพณีที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมและดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับ อย่างไรก็ดีความเชื่อเหล่านี้ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในวงการวิชาการและสังคม ในแง่ของการส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืน และการใช้วิทยาศาสตร์ควบคู่กันไป ในสุดท้ายนี้ตำนานการเซ่นสังเวยมนุษย์ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จึงไม่เป็นเพียงเรื่องเล่าที่น่าหวาดกลัว แต่เป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ และความเชื่อที่ยังคงมีพลังในจิตใจของผู้คน ถ้าหากคุณชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ในสัปดาห์หน้า เราจะนำเรื่องราวอะไรมานำเสนอกันอีก อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ